สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับชุดต้นคริสต์มาสสีม่วงกันค่ะ โดยชุดนะคะจะมีชื่อว่า Christmas Tree Suit ค่ะสำหรับ map ที่เราต้องเข้ามานะคะเพื่อรับของฟรีเนี่ยจะมีชื่อว่า ShimmerVille Roleplay ค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ เมื่อเข้ามาใน map นะคะอันดับแรกเราจะต้องเดินไปหาซันต้าค่ะ โดยซันต้านะคะจะให้ quest เรามาทำค่ะ quest แรกที่เราจะต้องทำนะคะคือเราจะต้องเก็บเกล็ดหิมะค่ะจำนวน 50 อันนะคะ โดยสถานที่ที่เราสามารถเก็บได้นะคะจะเป็นบริเวณนี้ค่ะ ซึ่งเรานะคะจะต้องรอให้มีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะจึงมีเกล็ดหิมะหล่นลงมาค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะจะต้องรีบเก็บค่ะ ก่อนที่เกล็ดหิมะนะคะจะหายไปค่ะ ที่ด้านขวามือบนของจอนะคะจะมีสัญลักษณ์เกล็ดหิมะค่ะ เราก็จะมีตัวเลขบอกด้วยนะคะว่าเราเก็บไปแล้วเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เก็บครบทั้งหมด 50 ชิ้นแล้วค่ะ ถัดมานะคะให้คนเดินไปที่ซานต้าเหมือนเดิมค่ะ ทุกครั้งที่ทำ quest สำเร็จนะคะเราจะต้องมาที่ซานต้าเพื่อส่ง quest ค่ะ แล้วก็รับ quest ใหม่นะคะสำหรับ quest ที่2เราจะต้องเก็บของขวัญจำนวน 8 ชิ้นค่ะ โดยเราจะต้องไปเก็บที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ ทุกคนนะคะสามารถเดินไปที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ข้างหน้านะคะที่มีเขียนคำว่า welcome นะคะก็จะเป็นหน้าห้างสรรพสินค้าค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถเดินตรงไปเพื่อเข้าได้เลยค่ะ ให้เราสักพักนะคะตัวเราก็จะโหลดเข้ามาในห้างสรรพสินค้าค่ะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าที่หน้าจอเนี่ยจะมีออร่านะคะรูปกล่องของขวัญค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถเดินไปเก็บได้เลยค่ะ โดยการเก็บของขวัญเนี่ยเพียงแค่เราเดินไปใกล้ๆนะคะก็จะเป็นการเก็บเรียบร้อยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็มีข้อดีตรงที่มีออร่าให้เราเห็นค่ะ เรานะคะจะได้ไม่ต้องเดินหาเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เก็บของขวัญชิ้นสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมานะคะเราจะต้องกลับไปที่ซานต้าเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเดินลงไปที่ชั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็ออกจากประตูห้างค่ะ เมื่อออกมานะคะทุกคนสามารถเดินตรงไปได้เลยค่ะซานต้าคะอยู่ไม่ไกลค่ะที่หน้าห้างตรงนี้เองค่ะ และเมื่อมาถึงท้ายก็กดส่ง quest ค่ะ แล้วก็รับ quest ต่อไปค่ะ quest ที่3เราจะต้องทำภารกิจสัตว์เลี้ยงให้สำเร็จค่ะ โดยภารกิจนะคะจะอยู่ที่ด้านบนของจอค่ะ ในส่วนของภารกิจนะคะทุกคนจะต้องบอกไว้ก่อนค่ะ ว่าของแต่ละคนนะคะจะแตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งของเรานะคะจะเลือกทำอันแรกค่ะ โดยการพาสัตว์เลี้ยงไปที่คาเฟ่ค่ะสำหรับใครที่ได้ quest เดียวกันนี้นะคะสามารถเข้ามาทำตามได้เลยค่ะ การพาสัตว์เลี้ยงเข้ามาในคาเฟ่นะคะเพียงแค่เรายืนเฉยๆก็ได้เลยค่ะ การทำ quest สัตว์เลี้ยงเนี่ยเพียงแค่เราทำภารกิจเดียวนะคะก็สำเร็จเลยค่ะ และเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องกลับไปส่ง quest ที่ซันต้าค่ะ เพื่อรับ quest ถัดมานะคะสำหรับการกลับไปที่ซันต้าอย่างรวดเร็วนะคะทุกคนสามารถกดที่คำว่า C Style Mall ได้เลยค่ะ และตอนนี้เราก็จะมาส่ง quest ค่ะ เราก็รับ quest สุดท้ายกันค่ะสำหรับ quest สุดท้ายเราจะต้องไปที่บังกะโลแวลเล่ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นหุบเขาบังกะโลค่ะ โดยทุกคนนะคะสามารถกดที่ปุ่มด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกคำว่าบังกะโลแวลเล่ค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้นะคะเราจะต้องเดินเข้าไปที่ประตูวาร์ปต่อค่ะ แล้วเรานะคะจะถูกวาร์ปไปที่บังกะโลแวลเล่ค่ะ และเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยเราจะต้องหาพื้นที่สำหรับสร้างบ้านของตัวเองนะคะ ตอนนี้เราก็เจอพื้นที่สำหรับสร้างบ้านแล้วค่ะ เมื่อกดสร้างบ้านเสร็จให้ทุกคนเข้าไปในบ้านค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะเราจะต้องกดที่ปุ่มด้านล่างค่ะ ที่เป็นรูปค้อนนะคะ แล้วก็กดต่อค่ะที่สัญลักษณ์รูปดาวค่ะ เราจะต้องซื้อต้นคริสต์มาสนะคะมาตั้งที่บ้านค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ โดยการซื้อต้นคริสต์มาสนะคะสามารถซื้อเพียงต้นเดียวก็ได้เลยค่ะสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะจะต้องกลับไปที่ซานต้าเพื่อส่ง quest ค่ะ โดยเรานะคะจะต้องเดินกลับไปที่ประตูวาร์ปประตูเดิมค่ะ เมื่อมาถึงนะคะก็สามารถเดินไปส่ง quest ที่ซันต้าได้เลยค่ะแล้วเรานะคะก็จะได้แบชมาที่ด้านขวาล่างพร้อมกับของฟรีค่ะ ก็สำหรับวิธีการรับของฟรีชิ้นงานก็มีเพียงเท่านี้ค่ะยังไงนะคะอย่าลืมรีบไปรับกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย